สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับนี่พาทุกท่านมารีวิวนะครับ ดูบ้านที่ผมกำลังสร้างนะครับ นี่ครับว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมจะพามาดูก่อนครับเดี๋ยวพามาดู ในโซนของข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ครับครับก็คือ ข้างหน้าก็จะเป็นเสาไม้สองต้นนะครับผมเสาไม้สองต้นนะครับบ้านตรงนี้จะเป็นบ้านเก่านะครับผมก็เอามาทำ เป็นเสานะครับผม นี่ครับก็ ก็จะมีเสา เหล็กตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือว่า จะเปิดทางให้ ยายตาเขาเข้าบ้านนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นทาง ทางผ่านของบรรพบุรุษนะครับผม นี่พาไปดูพื้นก่อนนะครับพาไปดูเสาไปดูพื้นก่อนนะครับ ก็คือเสาตัวนี้ก็คือใช้เสาไม้เก่านะครับ โดยให้เขา แปรรูปให้แปรรูปก็คือใส นะครับใสแล้วก็ ให้มันเรียบนะครับผม นี่ครับก็จะใช้อยู่ห้าต้นนะครับก็จ้างเขาก็คือต้นละร้อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเสาอีกนะครับ เสาตัวนี้ก็จะเป็นเสาสำเร็จนะครับเสาสำเร็จใช้อยู่ เก้าต้นนะครับ เก้าต้นนะครับผมก็จะตูดอยู่ที่ต้นละ หกร้อยสี่สิบบาทนะครับผม หกร้อยสี่สิบบาทความสูงสี่เมตรนะครับ นี่ครับก็ อันนู้นจะเป็นเสาไม้ครับสังเกตเสาไม้อยู่นะครับสามต้นนะครับผม ก็คือ จะเป็นด้านโน้นจะเป็นโรงครัวนะครับผม เดี๋ยวพามาดูพื้นนะครับผม พื้นก็ ตอนนี้จะเป็นสองห้องนอนนะครับ ห้องครัวข้างหลังยาวนะครับก็สองห้องนอนหนึ่งสองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะ ทำเป็นโล่งนะครับตอนนี้ผมเขียนแบบเองทั้งหมดนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับ โดยใช้ดินสอปากกาเนี่ยครับเขียนนะครับผม แล้วก็ ส่วนพื้นนะครับ ส่วนพื้นก็ เทคานยึดนะครับเทคานยึดเสานะครับก็คือความสูงอยู่ที่ สี่สิบเซนนะครับผมก็ระดับ ที่เราจะต้องเท พื้น ทำ ทำพื้นก็คือเผื่อไว้สิบเซนนะครับผม ตัวนี้คือราคาช่างเขาจะ ราคาช่างเขาจะ คิดที่ตารางเมตรละ ห้าร้อยนะครับผมผมซื้อดินมา ซื้อหินแล้วก็ทรายนะครับ ทรายก็คือหมดไปสองคิวนะครับหินก็สองคิวนะครับผมแล้วก็ปูนอยู่ที่ สิบ ห้าถุงนะครับ ปูนแดงสิบห้าถุงนะครับก็คือนี่ก็คือ ราคาที่เทคานอยู่นะครับผมก็คือ ทรายสองคิวหินสองคิวนะครับแล้วก็ปูนสิบ ห้าถุงนะครับผมก็จะได้พื้นอยู่ประมาณนี้นะครับความสูงสี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ พาไปดูข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลอยเข้ามารีวิวที่หลังคานะครับ นะครับ ส่วนระดับตรงนี้นะครับ ส่วนระดับห้องครัวตรงนี้ครับครัวก็จะต่ำลงนะครับจากเทคาน สี่สิบก็เทแค่สามสิบนะครับผมระดับพื้นตรงนี้ก็คือจะต่างกันอยู่ที่ พื้นบ้านกับพื้นครัวจะต่างกันอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับผม จะเป็นบันไดหนึ่งขั้นนะครับผมก็คือโงเห้งทางแฟนเขาดูมาว่า ครัวกับ ครัวกับตัวบ้านต้องต่างต่างระดับกันนะครับผม ส่วนมาดูองศาตรงนี้นะครับส่วนองศาตรงนี้ก็คือ เอ่อก็คือถ้าเราทำเสร็จแล้วตรงนี้ไปถึงหลังคาก็จะอยู่ที่สามเมตรนะครับ สามเมตรเพราะว่าให้มันโล่งระบายอากาศได้ดีนะครับ ส่วนองศาจาก หัวตรงนี้ ไปที่หัวตรงนั้นก็คือต่างกัน สามสิบ ครับสาม สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบเซนนะครับ ก็คือจะเป็นระดับของห้องครัวนะครับผมจะเป็นระดับลงไปอีกนะครับ จะเป็นองศาต่างนะครับผม นี่ครับก็จะดู เป็นระดับอย่างนี้นะครับตัวนี้คือรอดินอยู่นะครับรอดินจะมาใส่อยู่นะครับก็ คือผลผมจะไม่ใช้ผู้เอ่อก็เรียกว่า พื้นสำเร็จนะครับผมพื้นสำเร็จก็คือต้นทุนจะสูงนะครับผมต้นทุนจะสูงก็คือ แผ่นละสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับผมถ้าเราใช้ดิน เทลีนเอาแล้วก็ เทกระเบื้องเอาจะลดต้นทุนกว่านะครับ อันนี้คือพามาดูการ ทำบ้านแบบลดต้นทุนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าครับแล้วก็ จะมาดูที่โซนข้างหน้าอีกนะครับ โซนข้างหน้าความต่างระดับจากนี้นะครับไปถึงโน่นนะครับ ไปถึงโน่นก็คือ ตรงนี้สามเมตรนะครับตรงโน้นจะเป็นที่สองเมตรเก้าสิบต่างระดับ ต่างระดับสิบเซนนะครับผม ต่างระดับสิบเซนนะครับผม จากตรงนี้นะครับข้างหน้ายกขึ้นจากเสาปูนตรงนี้นะครับ จากเสาปูนนะครับไล่ไป ที่ เสาอีกระดับหนึ่งนะครับ ข้างหน้าจะ ข้างหลังจะห้าสิบนะครับห้าสิบเซนนะครับ นะครับข้างหน้าจะหนึ่งเมตรนะครับข้างหน้านี้จะหนึ่งเมตรนะครับก็ต่างระดับลงไปนะครับ ตีระแนงนะครับผม ส่วนคานตรงนี้นะครับ ส่วนคานตรงนี้ก็จะเป็น ยิงตรงกลาง ยิงตรงกลางนะครับยิงตรงกลางนะครับ นะครับผม เดี๋ยวจะบอก อ ขนาดของเหล็กนะครับ เหล็กที่ผมใช้นะครับ เหล็กที่ผมใช้ผมจะใช้เหล็กดำนะครับผมใช้เหล็กดำทาสีนะครับผม จะได้ความแข็งแรงกว่ากันวาไนนะครับก็คือ จากที่ผมไปดูที่ ร้านนะครับผมก็ มาวิเคราะห์ดูว่าอันไหนที่โอเคกว่า นะครับผมก็คือราคาเท่ากัน นะครับก็ไม่ต่างกันแต่ว่าเราเสียเวลามาทาสีนะครับผมเหล็กดำจะดีกว่านะครับเหล็กดำจะดีกว่าผม คือใครจะมุมมองยังไงนะครับแต่ว่าผมก็ชอบเหล็กดำนะเพราะว่ามัน เป็นเหล็กทั้งเส้นนะครับผมไม่ผสมอะไรนะครับผม ส่วนที่ผมใช้ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น เหล็กหน้าห้านะครับตรงนี้เอ่อ เหล็กหน้า เหล็กหน้าสี่นะครับโอ้ตัวนี้เป็นเหล็กหน้าสี่นะครับผม ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผมเหล็กหน้าสี่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม ที่มาใช้นะครับผมผมก็จะยึด ยาวเลยนะครับนี่หน้าสี่ส่วนตัว ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะใช้หน้าสามนะครับผม หน้าสาม ความหนาก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลเช่นกันนะครับผม นี่ครับ ตัวตรงนี้นะครับส่วน ตัวแปรตัว ที่ไว้ยิง ไว้ยิงฝานะครับก็คือจะใช้สามเมตรทั้งหมดนะครับ จะไม่ใช้แบบ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ <laughs> ก็คือจะใช้ให้เท่ากันนะครับก็คือเท่ากันทั้งหมดนะครับ เท่ากันทั้งหมดตอนนี้ผมเขียนแบบเองแล้วก็กำหนดระยะเองทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับผมส่วน ที่ตัวแปรนะครับที่ไว้ยิงหลังคานะครับก็ จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับผม นิ้วคูณนิ้วเป็นเป็นเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็ความหนาก็คือใช้ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับผม นะครับก็จะมีความหนาแล้วก็จะมีความแข็งแรงกว่า ซีไลน์นะครับผมใช้ทาสีเอาเช่นกันนะครับ นี่ครับ ส่วน หลังคานะครับผมส่วนหลังคานะครับ ส่วนหลังคาก็เป็นสันไทยนะครับสันไทยความหนาอยู่ที่ สามนะครับสาม สามจุดห้านะครับ ความหนา สามจุดห้า นะครับผมก็ใช้โฟมตัวใหม่นะครับผม โฟมตัวนี้ก็คือใช้ยิงเอานะครับยิงโฟม ยิงโฟมติดกับ สันไทยเลยนะครับ ไม่ใช้กาวนะครับไม่ใช้ ไม่ใช่แบบที่เป็นแผ่นแผ่นแผ่นทั่วๆไปแล้วมันหลุดร่อนครับอันนี้ ตัวนี้ไม่หลุดร่อนนะครับตัวนี้ไม่หลุดร่อนนะครับผมก็คือติดยาวแล้วก็มีความเย็นต่างกันอยู่ที่ประมาณสิบหกองศานะครับเทียบจาก ร้านแล้วนะครับก็คือตัวนี้จะดีกว่านะครับผม สันไทยตัวนี้ก็รวมยิงโฟมนะครับก็คือ จะอยู่ที่ราคาเมตรละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ นิดๆนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะครับผมซื้อมานะครับ ตอนนี้หลังคาตัวนี้หมดไปที่ เอาเบ็ดเสร็จเลยครับ สี่หมื่น นะครับหลังคาทั้งหลังนี่นะครับหลังคาทั้งหลังนะครับหมดไป สี่หมื่น นะครับผม ส่วนเหล็กนะครับ เหล็กที่ผมซื้อมานะครับ เหล็กที่ผมมาซื้อมาก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับตีไปที่ สามหมื่น นะครับ ก็คือตีไป สามหมื่น นะครับผมแล้วก็ เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ตอนนี้ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับผม เจ็ดหมื่น นะครับ สามหมื่น เอ่อ สามหมื่น กับ สี่หมื่น ก็จะหยุดตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูหลังคาอีกนะครับ นี่ครับผมจะ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วน ขอบข้างนะครับขอบข้างจะหมดไป ที่นะครับนี่รวมไม้ฝาขอบข้างนะครับ ไม้ฝาขอบข้างทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ หมื่นต้นๆนะครับ หมื่นต้นๆนะครับผมไม้ฝา นี่ครับใครมองไปก็เป็นไม้ฝาที่ผมยิงแล้วนะครับ นี่ครับ ข้างบนอาจจะ ถ่ายไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมันแคบนะครับที่มันแคบนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมก็ จะเขียนแบบที่ว่านี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาสังเกตตรงนี้ครับ เส้นตรงนี้นะครับไม่มีการไม่มีการต่อนะครับคือตียาวเลยครับตียาวนะครับ ตีปีกออกมายาวเลยนะครับ ไม่มีรอยต่อรอยต่อแค่เหล็กหนึ่งเส้นนะครับผม ความยาวตัวนี้มันจะเป็นเก้าเมตรห้าสิบนะครับผมเหล็กเส้นหนึ่งก็หกเมตรนะครับ นี่ครับไม่มีการต่อนะครับเขียนมาแบบ นี่ครับก็ยาวออกมาเลยนะครับยาวออกมาเลย โดยไม่มีการ ต่อต่อก็คือต่อที่ให้มันยาวเฉยๆนะครับไม่มีการต่อปีก ตรงนี้ออกมายื่นออกมาตรงนี้หนึ่งเมตรนะครับยื่นออกมาตรงนี้หนึ่งเมตรทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่เมื่อกี้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ แปดหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็ พื้นพวกปืนพวกปูนพวกอะไรเนี่ยก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับซื้อมาหมื่นหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็จะไม่ จะไม่ละเอียดพอนะครับจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าแต่ว่าผมจดบัญชีไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้มาดูข้างๆนะครับผม ข้างๆก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับมันถ่ายไม่ได้เพราะมันติดบ้านเขามันเป็นที่แคบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปยุมาดู อุปกรณ์ที่เหลือนะครับถ้าเราคำนวณเองแล้วก็ไปซื้อของเอง นะครับ ของที่เหลือมันจะน้อยมากนะครับ จะไม่มีเศษเหล็กทิ้งขว้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเศษเหล็กของผมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเหลือจะเหลือแค่นี้นะครับผม จะเหลือแค่นี้เหล็กไม่เหลือเยอะนะครับไอ้ที่สองเส้นนี้ผม มันเป็น option ผมซื้อมาเผื่อนะครับผมเหล็กจะจะเหลือน้อยมากนะครับสังเกตนะครับ เหล็กจะเหลือเหลือน้อยมากนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของ เอ่อเหล็กตัวนี้ก็ผมซื้อมาเผื่อนะครับอ่าที่ขดๆอยู่ที่เหลือก็นี่ครับ นี่ตรงนี้เองนะครับตอนนั้นซื้อมาเผื่อเพื่อจะจะไอ้ทำคานตรงนี้ต่อนะครับผม นี่ครับส่วนที่เหลือนะครับปูนก็ไม่เหลือนะครับผม ก็คือกำหนดของเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือทรายนิดหน่อยนะครับเนี่ยเป็นกองทรายทั้งหมดนะครับผม ทรายใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับผมนี่ก็แค่นี้เองที่ของที่เหลือนะครับ ของที่เหลือนะครับผม นี่ครับ ที่เหล็กตัวนี้ที่เป็น option ออกมานะครับที่ผมทำนะครับผมอาจจะมืดหน่อยนะครับ เป็น option ออกมานี่ครับก็จะเป็นนี่นะครับนี่เป็น option ออกมา ก็คือตัวนี้จะเป็น เสาเหล็กเนี่ยครับเสาเหล็กทำไมถึงทำเสาเหล็กก็เพราะว่า ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือตายายเขาเดินนะครับเสาถ้าวางเสาเสามันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันไปขวางทางเขานะครับผมก็เลยขยับออกมานะครับเพื่อเปิดทางให้ พี่น้องได้เดินนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับซื้อของไป ประมาณ ก็ตีไปแสนนิดๆนะครับไม่ไม่ถึงแสนหนึ่งหมื่นนะครับผมรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ ค่าช่างก็รวมเดี๋ยวบอกหลังคาค่าช่างนะครับ หลังคานี่ก็คือช่างเขาคิดที่ ทั้งหมดนะครับจะเป็นตีขอบ เออเหมาหลังคาทั้งหมดอยู่ที่ตารางเมตรละสามร้อยนะครับ ก็ มันที่อยู่ที่ร้อยหกสิบ สองตารางเมตรนะครับก็ตกไปดีอยู่ที่ สี่หมื่นกว่าบาทครับอยู่ที่สี่สี่หมื่นแปดนิดๆนะครับผมแล้วก็พื้นนะครับผม พื้นก็ น่าจะอยู่ประมาณเก้าสิบตารางเมตรนะครับตารางเมตรละตารางเมตรละเก้าตารางเมตรละห้าร้อยนะครับ ก็หมดไป ค่าช่างอยู่ที่ แปดหมื่นกว่าบาทนะครับเกือบเก้าหมื่นนะครับผมนี่เฉพาะค่าช่างทั้งหมดนะครับ ส่วน option ตัวนี้ผมทำเองนะครับ option ตัวนี้ผมทำเองนะครับ นี่ครับทำเองที่ต่อห้อยๆยื่นๆลงมานี่ทำเองนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ผมจะทำพื้นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ มาแจ้งอีกทีมารีวิวให้ให้อีกทีนะครับ อันนี้บ้านก็จะเป็นระดับ สามระดับนะครับหลังคาจะเป็นสามระดับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมก็ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ